คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีคนที่เจตนาร้าย ต้องการจะทุบหุ้นของ CP โดยเฉพาะอย่างยิ่ง CPALL แล้วก็ CP Extra โดยการปล่อยข่าวว่าธุรกิจที่ลูกสาวของนายห้างธนินเนี่ย ซึ่งเป็นธุรกิจที่ทำมาชื่อ MQDC มีที่ดินอยู่ที่ริมทางถนนบางนาตราดใหญ่มากเลย สร้างบ้านขายหลังละ100 ล้าน200 ล้านนะฮะแล้วกำลังอยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่กำลังแย่ กลุ่ม CP เอาเงินตั้ง 60,000 ล้านเข้าไปอุ้ม เป็นเงินของบริษัทโดยไม่มีการผ่านที่ประชุมผู้ถือหุ้น ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไร ผมเป็นคนชอบติดตามข่าวสาร ผมติดตามราคาทองคำผมติดตาม index หุ้นไทย ผมติดตาม NASDAQ ผมติดตาม New York Stock Exchange NYSE นะฮะ เพราะผมเป็นคนที่พยายามที่จะรอบรู้ทุกอย่าง ผมก็เห็นแล้วผมก็ตกใจว่าก็มันเกิดอะไรขึ้นวะ เพราะประการแรกเนี่ย คนที่บริหาร CP หรือ CPALL พวกนี้เขาไม่ใช่คนโง่ ถ้าเขาทำโดยที่เขาไม่ต้องขออนุญาตผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาก็ผิด เหมือนสมัยหนึ่งผมเอาบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ไปค้ำประกันบริษัทนอกตลาดหลักทรัพย์ โดยไม่ได้ขออนุญาตผู้ถือหุ้น ผมก็ทำผิดพระราชบัญญัติตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็เป็นผลที่ทำให้ผมถูกดำเนินคดีมา และทำให้ผมต้องติดตารางไป 2 ปี 11 เดือน 27 วัน ผมก็ได้เริ่มเช็คตามแหล่งข่าวผม ก็ปรากฏว่ามีคนพูดถึงเรื่อง CP Extra บริษัท CP Extra คือบริษัทอะไร บริษัท CP Extra นั้นจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เป็นการร่วมหุ้นระหว่าง 2 บริษัทที่ CP เป็นเจ้าของคือ Makro และก็ Lotus ทำธุรกิจห้างค้าปลีกค้าส่ง ก็ปรากฏว่ามีคนที่จับแพะชนแกะ ไม่ได้จับแพะชนแกะแล้วท่านผู้ชมรับงานมาเพื่อทำลายกลุ่ม CP โดยเฉพาะอ้างว่าการไปซื้อที่ที่บางนาตราดนั้นเป็นการอุ้มธุรกิจของ MQDC ของลูกสาวในห้างธนิน อ๋อท่านผู้ชมครับ CP ก็ไม่ใช่เป็นกลุ่มบริษัทที่มีคนรักคนชอบ 100% คนเกลียดก็ไม่น้อย แต่ข่าวนี้คนเกลียด จะสนุก แต่สนุกโดยไม่มีข้อเท็จจริงเนี่ยไม่ถูกต้องท่านผู้ชม เพราะคนที่ปล่อยข่าวเพจอวตาร ซึ่งผมรู้แล้วว่าใครแต่ขี้เกียจพูด ได้ข่าวว่าโยงกับธนาคารกรุงไทยซะด้วยซ้ำเอาละไม่เป็นไร คือเราต้องมาดูว่าเขาทำธุรกิจปกติ หรือเป็นขั้นตอนพิเศษที่ผิดไปจากกฎเกณฑ์ ถ้าเขาทำถูกขั้นถูกตอนถูกกฎระเบียบ แต่ไปรุมกินโต๊ะเขา เพื่อให้คนที่ไปลงทุนในหุ้นกู้เขาถอนตัวออกมาเนี่ยผมคิดว่าอันนี้อันธพาล มีเจตนาร้าย มีขบวนการเขย่ากิ่งสะเทือนต้นไม้ใหญ่หรือเปล่า เอาละท่านผู้ชมเรามาลงรายละเอียดกันนิดหนึ่งโครงการนี้มันชื่อโครงการ The Happy Tag เป็นส่วนของห้างพื้นที่มีประมาณ 30 ไร่ คือเขาไปซื้อแค่ 30 ไร่เอง ติดถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 7 ติดถนนเลยนะเขาซื้อแค่30ไร่แล้วเขาไม่ได้ยุ่งเรื่องอื่นเลยส่วนที่ลูกสาวของนายธนินไปลงทุนด้านอื่นแล้วก็ขาดทุนเนี่ยเขาไม่เกี่ยวเขาไปแค่ซื้อที่ตรงนี้เป็นโครงการเล็กๆซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ของลูกสาวนางธนินทำอยู่ซึ่งมีเกือบ400ไร่เท่ากับโครงการอันนี้เนี่ยมีพื้นที่แค่ 7.5% ของโครงการทั้งหมดที่เขาซื้อมา แล้วเท่าที่ทราบเขาซื้อมาในราคาที่ต่ำกว่าต้นทุน เขาซื้อขาดมาแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับ MQDC ของลูกสาวนางธนินและไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเติมในโครงการอีกเพราะฉะนั้นแล้วคนที่บอกว่าไปซื้อมาแล้วไม่เกี่ยวธุรกิจอันนี้ไม่ใช่เพราะที่เขาซื้อมานั้นเขาจะเอามาทำเป็น Community Mall ย่านบางนา ไม่เกี่ยวกับโครงการสร้างบ้านของลูกสาวของนายห้างธนิน มีคนพยายามพูดว่านี่แหละคือเข้าไปอุ้มมันไม่เกี่ยวเขาซื้อมาแค่30ไร่จริงๆแล้วท่านผู้ชมครับเมื่อผมดูตามแผนที่แล้วผมเช็คข้อมูลผมแล้วเนี่ยโลตัสมาซื้อพื้นที่นี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเพราะได้ราคาที่ถูกมากมีบริษัทระดับโลกมาประเมินราคาแล้วตั้ง3เจ้าเราต้องดูเจตนาว่าเขาโปร่งใสขั้นตอนถูกต้องแจ้งทุกอย่างครบถ้วนก็ต้องไปดูว่ากลั่นแกล้งเขาหรือเปล่าไม่ใช่ดูจากโซเชียลมีเดียแล้วมาป่วนเขาว่าเฮ้ยเอาเงินของบริษัทมาอุ้มโดยไม่ได้ผ่านมติผู้ถือหุ้นมันไม่เกี่ยวมันเป็น management decision ที่เขาให้ไปซื้อที่แล้วเขาจะสร้าง community mall แค่นั้นเองการทำธุรกิจถ้าเป็นการทำธุรกิจปกติถ้าต้องประชุมผู้ถือหุ้นทุกเรื่องก็ไม่ต้องทำธุรกิจละไม่จำเป็นต้องเข้าที่ประชุมผู้ถือหุ้นเพราะฉะนั้นแล้วข่าวคราวที่มโนกันแล้วกลั่นแกล้งก็บอกว่าไม่ยอมเข้าที่ประชุมผู้ถือหุ้นโดยไม่มีธรรมาภิบาลผมว่าเป็นข่าวโกหกอย่างคุณชวินดาหารัตนกุลนายกสมาคมจัดการการลงทุนสุภาพสตรีคนนี้มาจากธนาคารกรุงไทยสนิทสนมกับคุณไกรฤทธิ์ซึ่งเป็นกรรมการตลาดหลักทรัพย์ด้วยและเป็นประธานปตท.สผ.เตรียมจัดประชุมว่าการลงทุนนี้ขัดเกณฑ์ธรรมาภิบาลหรือเปล่าและจะพิจารณากำหนดแนวทางการลงทุนว่าจะอยู่ใน restricted list จะจำกัดการทำธุรกรรมและห้ามไม่ให้มีการลงทุนเพิ่มเป็นการทำให้ตลาดแพนิคคุณชวินดาครับคุณออกข่าวแบบนี้ให้ตลาดตกใจเหมือนคุณพิพากษาเข้าไปแล้วทั้งที่ยังไม่ได้ดูข้อเท็จจริงทำให้ตลาดหุ้นปั่นป่วนไปหมดคุณมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรหรือเปล่าคุณชวินดา